คอหมูย่าง น้ำตกเนื้อวัวครับ น้ำตกเนื้อวัวก็คือเนื้อน้ำตกเนื้อวัวเนี่ยก็คือเนื้อที่มันติดมันนะครับ ที่เขา คนอีสานเขากินกันอ่ะ ร้าน ลาบทั่วไปอ่ะเขาเรียกย่างน้ำตกอะไรนี่แหละ แต่สับๆจริงๆในรายการอาหารเขาเรียกว่า อ่า เสือร้องไห้ ย่างเสือร้องไห้ ยำเสือร้องไห้อย่างเงี้ย ยำก็คือย่างอย่างนี้เลยเสร็จแล้วก็ซอยแล้วก็เอาไปยำให้ นะครับ อันนี้ไม่ได้มีงานพิเศษแล้ว ปกติบ้านนี้ก็จะกินกันอย่างนี้อยู่แล้วครับ เขากินกันอย่างนี้ประจำอยู่แล้วครับ บ้านนี้ไม่ได้มีงานอะไรอ่ะ ไม่ใช่งานอะไรยิ่งใหญ่อ่ะ คืออยากจะกินก็อยากก็อยากกินก็นัด อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ หยุดเจอกันอ่ะ ก็กินเลย ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากมาย เชิญคงเชิญแขกแล้วเนี่ยกินสี่ห้าคนนี่ก็ไม่เหลือแล้ว อุปกรณ์เราจะมีพร้อมไง เราทำไว้เบ็ดเสร็จไม่ว่าจะเตาย่างไม่ว่าจะอะไร
ต้องบอกว่าเตาย่างเนี่ยพิเศษด้วยนะ
เตาย่างพิเศษด้วยครับ จากทิศพันธ์ สารยา
ซื้อมาจากโรงงานโรงงานสารยานะ
สารยา สามพันนครปฐมนะครับ
อ่าสารยา
เขาบอกว่าเป็นของปีใหม่ ลุงป่องมงคล วาสเจ้าวาสนะนะจ๊ะปะนะ
โอ้ จำให้ มาใจ
เอาทุกภาคไง ภาคเหนือได้ เดี๋ยวกำลังมาครับ เอฟ ซี อันนี้เสร็จแล้วครับ เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่ครับ นึ่งหอยแมลงภู่
น้ำจิ้ม แม่กำลังนั่นอยู่ย่างรอแม่
นึ่งนึ่งหอยแมลงภู่นะครับ
นี่หนูทำเอง
ไม่ได้มีอะไรทำยากล้างให้สะอาดแค่นั้นเองซื้อมาจากตลาด
อันนี้หนูทำอะไร
ที่บ้านผมสามโลร้อยนะครับเนี่ยตัวขนาดนี้สามโลร้อยนะครับ
หนูเห็นในน้ำมะขามให้แม่ โอเคโอเคไม่มีอะไรละไม่มี
หอยแมงภู่ ก็เอาใบโหระพาเทินบนแล้วก็นึ่ง อันนี้กุ้งครับกุ้ง
เออ
กุ้งมาจากสมุทรสาครนะครับ สดสด กุ้งมาจากสมุทรสาครนะครับ สมุทรสาคร กุ้ง กุ้งจ้า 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 กุ้งจ๋าลาก่อน ไม่ลาไม่ได้ เพราะเขาจะเอาไปย่างหมดนะครับ ต้องลาก่อนนะครับ ยังเหลือเป็นโลนะครับ นี่เหลือเป็นโล เพราะที่บ้านถูกครับ ไม่ต้องไปสมุทรสาครใกล้ บ้านเรามีตลาด ไทย ไม่ใช่ที่เทิดไทยของเรามีเทิดข้างหน้าของเขาตลาดไทยเนาะ มีกินหมดแล้วครับ ขอให้มีตังค์อย่างเดียวครับ งบประมาณไม่กี่ร้อยแล้วครับ กินทั้งครอบครัว นี่ยังดีนะ หายไปคนหนึ่งนะครับ คนช่วยกิน แม่แตงอ่อนประดิษฐ์ค่าย แกไม่อยู่แล้ว ก็เรียกแกมากินอยู่นะครับ ก็เรียกแกมากินอยู่ เรียกแกมาอยู่ มาโลด มาโลด มา มาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พนา